วิธีลับๆของคนเฟียสๆอย่างฉัน จะจ่ายแพงกว่าทำไม
ใช้ AIS Point แลกรับส่วนลดที่ myAIS ไปเลยสิคะ
ล็อกอินเข้าใช้งาน myAIS ด้วย My ไอ ดี ของคุณ จากนั้นเลือกที่สิทธิพิเศษ เลื่อนไปที่สิทธิพิเศษใกล้คุณ เลือกร้านที่ต้องการเพื่อรับสิทธิ์ หรือเลือกแผนที่เพื่อแสดงร้านที่มีสิทธิพิเศษใกล้คุณ เลือกร้านที่ต้องการเพื่อรับสิทธิ์ หรือถ้าไปไม่ถูกสามารถกดดูเส้นทางการเดินทางได้เลย สามารถเลือกหมายเลขที่ต้องการใช้สิทธิ์ได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์รายเดือน เติมเงิน รวมถึงเบอร์ เอ ไอ เอส Fiber ก็ได้นะ กดรับสิทธิ์ กดยืนยัน เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ส่วนลดได้แล้ว เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดแบบเฟียดๆแล้วนะคะ
จะเข้าร้านไหน อย่าลืมเช็คสิทธิ์ผ่าน myAIS กันนะคะ
สะดวกง่ายจบ ครบทุกบริการ และความพิเศษมากมาย เพื่อคุณ